สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พบพ่อกับซ่องอันแม่น้องมะลิคือเก่าคือเดิมเนาะ
ได้ปลาใหญ่ เป็นหนาปลาใหญ่
มาสอนกับพ่อน้องมะลิน้องมอส แล้วก็พ่อน้องมินนี่นะพ่อแม่พี่น้อง
อะไรมาเต้น วิทย์แย่งเบิด
เอาแล้วสอนนะได้นะนะ เอา
สบายดีพี่น้อง
พ่อน้องมินนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้อยุ
เนี่ยอยู่กู
อันกุ้งอันซิวพี่น้องเลย
พูด
ได้เฮา
เอาเก็บทางไหนบ้านนี้นะ
เดี๋ยวหาห่มเลยได้ผม กลับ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 
กลับกลับกลับว่ะสะ
เอาสอนกับดีบ่นี่สอนกับสอนกับ
กลับกลับ
เอ้า
ไป
มาตามไปพูดเจ้า
อู้เสียดายแต่มันแย่งนะนี่เนาะ มันได้ปลาซิวนะชุบเจ้าสอนได้คือให้มันออกจาก
ไปไปเออ
แย่ง
วันนี้มีอันนั้นวันนี้นะ
ห้องเนี้ยก็จะเอื้อมัน
ห้องยังอันเนี้ยจ่อย
ห้องน้องเคียน
ห้องน้องเทียนมาเลย
สี่ห้องอันตราย
บ่ว่าที่อันห้องอันนั้นนะ ห้วยห้วยห้องมาประเดี๋ยวขึ้นมาพี่บ่บ่แม่นบ่
เฮาอ่ะแม่น
ห้องลงสอกหัวไปแดกซื้อวันห้องหัวไปแดกหัวไปแดกอยู่
อู้ปลาซิวเนี่ยนะเนาะ
ถูกร้าย
ไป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  มาเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่
คือเดียวตัวห้วยประเดี๋ยวก็บ่แม่นบ่นี่
พุ่นหัวไปแดกอยู่พุ่นเดี๋ยวจะพาลงไปแล้วเนี่ยพาไก่หัวไปแดกเลยหน้าเขา
อืม
โอ้ยเต็มที่สิห่มแน่นี่กับบ่ห่ม
อดีตคือเป็นหน้าป่าลูกห้อง หน้าที่ใหญ่
เรื่องนี้ค่ะ เป็นหน้าเขาเห็น
เป็นหน้าเขาเขาขาย
อันนี้ลายนะ
ขาย
ไง
ขาย
สอนจักร้อยบาทไงโห
โอ้มันก็ได้ฉันนี้ซิวเดียวฉันได้เนาะ กุ้ง
หานพี่
ซิว
สวัสดีปะลูก
น้องมัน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 
มามาเนี่ยเนาะค่ะ
กุ้งชิว
อืม เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องพอ
ไม่ใช่
แน่นอน
เต้นดงเด้งดงเด้ง
น้องสอนตรงไหน
น้องนี้
อืมบริตายดินี่
น้องใหญ่นี่
บ่น้องน้อยมองสอนตรงไหนนี่
เห็นปลาจ้ะปลา
น้องนี่น้อง
เอาเจาะอีเนาะ
อิ่ม อิ่มสองคนเลย
มานี่
อืม
กินแบบหยอมๆได้หมด
จำ
บอตำนะจำบุคำน้องคำกอีก
ตำเผ็ด
ว่า
เผ็ดเผ็ดเข้มๆโลด
น้องนี่น้อยปะนั่นน่ะแย่งมันบ่เป็นตาเอาซื่อๆปลาซิวนะมันลอดปิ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 ดออกออก
เป็นอย่างล้านเนาะ
ใครปิดแย่งนะเฮานะเนาะแย่งผายเนาะ
มันไม่มี มันบ่มีเลย
มันซื้อขนาดได้
มีช่องน้องไปห้องมีน้องไปแต่ก็น้องในครูซักมันอยู่เท่านั้น
โอ้คอมเมนต์ว่าน้องลายในซ้ำสิลายเนาะกุ้งซิวเนาะ
สิลายเลย
ห้องเฮานี่นะ วางลุ่มมันได้เนาะมันสิขาดวางแล้วเนาะเลาะลงไปเบิ่ง
ถ้าเขียนร้ายได้มันยังยังคือ
เออ
เฮาบ่เคยมาเถื่อดอกมาเยืองมือนะยามค่ำๆเห็นเต้นโดดเด่นเด่นเด่นเนี่ย
อืม
ไม่ออก เขาบ่ค่อยเยืองคายนะแถวนี้นะเยืองพอได้กินยาก
น้องที่สองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องที่สอง สอนน้องที่สองอันนี้
นี่ไงนี่ไงกล้วย
ห้องก็สอนสองบาทเท่าไหร่พี่น้องเลย
โอ้ยเจ๋อแต่เรียน หลายอยู่ที่ หลายดีนะ
น้อย
แม่น้องมินนี่
มีตัวใหญ่
นี่นี่
นี่
แน่พะวะ
ได้แต่ซิวเอ้ยได้แต่ปลา
เดี๋ยวสอง ไป นี่มันอยู่นั่น น่าเจ๋เลยไปที่อะไรเลย แต่มันยากเลย
ฮะ
ยังเขาป่า
คือบอกมาซะ
โอ้ยโอ้โหจะมาสอนมือหนาก่อน
อ่า
คือมาลงให้โม่งมือหนา
มา
เออมาลงหัวโมงเนาะ
เต่าหลักวะ
บ่แม่งก็ ใช่ปลาใหญ่ไปสิบุญเลย
นี่บ่ยังเขาไม่เต่าเนี่ย
มันบ่จากเนาะ
เออเอามาแล้ว
อืม
ปลาใหญ่ตัวหนึ่งดินี่
พอดีเนาะพอดีละ
นี่
บัวน้ำใช่ป่ะ
อันนี้มันจะอันนี้มันจะ
กุ้งซิว
เจ้ามันจะตาย
ลอย
พ่อแม่พี่น้อง
บ่ บัวน้ำใช่ป่ะกินเละ
น้ำแตงบุ
กันพ่อแม่พี่น้อง
เอา
ได้ป่ายังบัดนี้นะ
ปลาตัวใหญ่น่ะ
เอาสั่งมัน
น้ำสางน้อยอันนี้น้ำสางน้อย
มาเลยมัด
ไอ้มอด
เบิ่งชมหนาอยู่
โอ้ปลา
เอา
ป่ายังนะ
ปลาจีน
เอาคือมือแทบนะ
มีปลาจีนน่ะนะ
นั่นคือลงมาอยู่ได้
จะมาเบิ่งดูมอด
ปลาจีน
อืมปลาจีน
เออ
มีเสเนาะสมพ่อมันจนดีน
ไปยืนลงน้อง
เออไปปล่อยไว้
ไปยืนลงน้อง ยืนลงน้องไว้
นี่ลูกน้องนี่ลูกน้องเดี๋ยวปีน้ำไงว่าตึกเอา
บ่ได้ดอก
ไปใช้ในน้องไง จำกับปลาคังมาเลยนะ
เล่าเล่ากินก่อนแล้วเนาะ
เรากินครับเราจื้อไว้อยู่หันแล้วยัง
มันน้อยไปเอาตัวใหม่
น้ำยัง
เลาะหาน้ำกินเข้าไปพี่น้องมัน
อู้ ไปตาแสบ
เข้าไปเบิ่งเนาะฮัม ว่าแล้วลงมาอยู่อยู่มึงเถื่อกลางเว้นกับสิบถือลงมาไว้นี่บ่
อยากให้ย้อนแต่คือมีมุ้ง
กลางไว้ซื้อ
เล่นมงมงเข้าคน คือจะไปดมจริงๆมงโลหนึ่งก็โลง่ายกับโลหนึ่ง
ย้ายมาน้องใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จะเบ็ดเอาไป
เออป่านะปลาข้อเนี่ยเขาจะได้ปลาข้อแล้วเนาะ น้องใหม่น้องใหม่
ที่สอนอ่อนอ่อนเขา วิ่งมาก่อนมาหน่อย
จังว่าแม่ซ้อนนะเขาหาตามนี้
แค่นั้นนะ
เขาจะใส่ในใส่หนอป่าเนาะ
ต้องมีห้องเลย
อุ้ยน้องนี้ภาษาทางน่ะ อุ้ยแม่เขากดแมงซ้อนภาษานี่นะฮะ
เราเขาฝึกแล้ว
พ่อแม่พี่น้องข้างในหิวปลา
เดือนว่าเดี๋ยวมันติ้งดูแหละปลาย่าไม่ได้กินแหละ มันเลยสวมไว้
น้องมดยังโคพ่อแม่พี่น้อง ทางนาโค อืม ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ว้าอีหยังอันนี้นะ
อืมเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่
อ่าอะไร
ป้าโถ
แม่ง จุดปากนั่ง
มีผักดังมาซะ
เอ้า
เอามาซะ
กูกับถามกู
มากเลย
พอตะกี้
ยอดเลย
สุดยอดเลยบ่น้องมอส
นั่ง
อืมเต้นแซ่บๆอยู่พ่อแม่พี่น้องบ่
ตัดแล้วมึงวะพอแล้วเก็บมาเก็บมา มึงบอกออกตรงนี้นี่ เอ้าผมว่าไงเนาะ
ว่างนี่โลด
เก็บเก็บ
มา
เก็บดิ เก็บมา
มาเบิ่งเอาคือบ่สั้นลงจอย ป้า
ไปเก็บ
ดพ่อแม่พี่น้อง
ใส่พวก กุ้งลายเมลายเนาะ
สอนน้องเดียวนี่ก็พอแห้งแล้ว พ่อแม่พี่น้องเฮ้ย กุ้งกุ้ง เก็บนะแม
มากวนป่ลาเราไปจ้ะ ใส่เบ็ด
กินเลยบ่ ปลามีตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
มีแต่กุ้งเนาะตัวใหญ่ๆ
อืม
เต้นแซวๆอยู่
สั่งสิเก็บ
อ้ายบ่อ้ายลูกป่าบ่
ซ้ำสิลุยบัดนี้
ฮะใส่เบ็ด
ให้กับชนละ
พ่อแม่พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆกุ้ง
จะบ่หายเนาะสมสอนเนาะชิวชิว
เขาเจ้า
ขึ้นหน่อย ก็ขึ้นแห้งก็แหลนนี้ กว่าห้าหลายคนกว่านะ
เออ
ใจ
สอนขึ้นมาอีกแล้ว รอบนี้บ่หลายภาษา
เริ่มเริ่มใส่หัวแล้วประมาณ
ลงอีกแล้วพี่น้องลงอีกแล้ว
นี่นี่ลงไปนี่นี่ในหลุมคันพายลงไปนี่ เนี่ยลง
ทางอาเขาว่าขึ้นห่มเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าซะทางแม่น้องมิน เมาแดดว่าซะขอเพิ่งพิงห่มแน่ว่าซะ แต่โคบโคบแซวๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น
เอามือเดียวเอามือเดียวรับแล้วบ่สอนจาก คำบ่ <laughs> ยังยังเข่งกระทังอยู่เนาะ
แทนทำไมยามมือแรงแห่งสิได้ร้ายกว่านี้ฮะวะ
แม่นเอาแต่คมยังเอาได้หลาย
แซ่บ
มันจะเข้าตามไพ่แต่มันจะรวมมันในไพ่
แม่น โกโฮมบาทสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องเลยหลากบาทสุดท้ายมันนี่ สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องเมื่อพ่อแม่พี่น้องเลย เอาเบิ่งดูมัด อืม ลายเลยเนาะ พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องลายโพดโพ ขนาดว่าเขาสอนน้องเดียวเลยเนาะกับห้องซองอันน้องหนึ่งเนาะในห้องนะ สิโง่ไปทางใดบัดนี่ ไปไปย่าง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 มานี่ สงสัยข้าวป้านไหมอ่ะไอ้พายเนี่ยตะกี้ชูห้ามาน่ะพายขาดน้ำบ่ได้ลายปานนี้ได้
กุ๊กนี่ ไหวเขียวๆนะ หงาเนี่ยมัน หงา หงา น้ำเลย เอาไปต่อ เอากระตุ้นยังไปเฮียน
เอา กระตุนกระเป๋าได้ค่ะเนาะ
ไป
มาเก็บน้องมอสมาเก็บ บาทสุดท้ายของเฮาได้นี่
ใช้มันเยอะ
อืม
เหยียบไปแล้ว
สิเดลาเลยพ่อแม่พี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่
แบบนี้แล้วไปดินลูกแล้วพุดไปแล้ว
อ่าตกพี่น้อง
ให้อยู่ดีไม่แห้งเพื่อสุดๆคนเนาะ
กูใหญ่ๆกันกินเนี่ย ตัวใหญ่เนาะ
มันพี่น้องมัน
มีไข่พอ
รอบสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องเลยมานมาน
เก็บพี่น้อง มันจะกุ้งงามๆเลยนี่
เก็บอย่างเดียวอะสะ
เก็บมาก้อย
อาหารแรงเฮาได้มื้ออีเนาะ
อาหารแรงอาหารแรง ก้อยผักหลายๆคุบยุบโอ้โหหาผักกระโดดอ่อนเนื้อมันเด้อ
เลาะเก็บพัก
กิน
ลา
มันบ่
นี่ได้
เลยเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่า
บ่อยากเนี่ยผักกระโดน
ไม่เมื่อก็ชุ่มอยู่แล้ว
ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่
บ่ได้ไรจะห่างเมื่อนี่
เนาะ
น้องมะลิเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี
เมื่อยวะ กิน